คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มนี่มาจากไหนครับท้าลองพี่หมอ
ครับที่เห็นผลดีที่สุดมันแก้ทุกข์ให้คนไม่ได้เสมอไปนะครับจะคิดแต่เรื่องความรักเรื่องของเงินอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในกางเกงใน
โอ้ยอันนี้สภาพสวยมากเลย
นะครับ นี่คือเดรัจฉานวิชา
แอบมูตัวพ่อวันนี้นะครับผมพาผู้ชมมาอยู่ที่แมนชั่นเซเว่นนะครับและจะพาผู้ชมไปรู้จักกับผู้บริหารแมนชั่นเซเว่นทุกวันนี้นะครับว่าเขามูอะไรเขามูยังไงเขามูขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเต้ยครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
โอ้โห เริ่มต้นเลย
ครับ
ต้องถามคำถามที่ทุกคนสงสัยแน่นอนคำว่าคอนเฟิร์มครับพี่หมอหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มนี่มาจากไหนครับ
ครับครับ ครับ ผมไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมาชื่อกฤษแล้วก็ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยผมดูดวงอยู่ริมถนนของมอรังสิตคือผมก็เป็นนักศึกษาแล้วก็ตั้งโต๊ะดูดวงเพื่อที่จะหาเงินเรียนพอเราดูให้กับนักศึกษาพอดูไปดูมาเนี่ยจำนวนคนมันเริ่มเยอะคือจากดูแค่วันละคนสองคนก็กลายมาเป็นวันละเกือบร้อยคนแล้วก็ตอนหลังก็มีนักข่าวก็คือพี่ม็อกสยามดาราเนี่ยเหมือนได้ยินจากดาราหรือคนว่าเอ้ยผมดูดวงได้ค่อนข้างจะตรงอย่างนี้นะครับก็คือแบบว่าไม่ขอพูดว่าแม่นยำแล้วกันคือขอว่าแบบว่าค่อนข้างจะตรงแล้วกันนะครับก็เขาก็เลยมาลองดู
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเอาผมมาไปเขียนข่าวแล้วก็ให้ผมทายโน่นทายนี่เขาก็ตั้งฉายาให้ผมขึ้นมาว่าหมอกฤษสมัยก่อนตอนแรกอ่ะมันเป็นหมอกฤษหมอดูชื่อดังย่านรังสิตอย่างเงี้ยอ่าแต่พอตอนหลังๆ
ฮะ อ๋อก็มันมันยาวไปหน่อย
อ่าคือพอตอนหลังๆก็เลยมาใส่ให้ผมเป็นหมอกฤษคอนเฟิร์มนะครับผมก็เลยใช้ชื่อนี้มาโดยตลอดครับ
อ๋อ กี่ปีมาแล้วครับพี่หมอ
ตอนนั้นผมอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ครับเพราะงั้นมาตอนนี้ก็ต้องประมาณสักยี่สิบ
ยี่สิบ
ปีได้นะครับก็ใช้ชื่อนี้มา
โอ้โห
ยี่สิบ ปีละ
ก็เอาเรื่องเพราะเราได้ยินชื่อพี่หมอหนแรกก็ได้ยินว่าหมอกฤษคอนเฟิร์มแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ จริงๆต้องบอกตอนนั้นผมดูดวงให้คนทั่วไปนะครับใครก็ได้มาดูแต่ว่าก็ต้องมาต่อคิวนะครับตอนนั้นก็จำได้ว่ามีคนมีชื่อเสียงค่อนข้างเยอะที่มายืนต่อคิวก็อย่างพี่มดดำคชาภานะครับก็มายืนต่อคิวจนต่อแบบรอไม่ไหวก็เหมือนกับจะขอลัดคิวผมบอกไม่ได้ถ้าเกิดจะดูคุณต้องไปต่อ
ครับ อืม ครับ แต่ตอนนั้นพี่มดดำก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ดังแล้วแต่ว่า
เราเห็นเราก็รู้จักอยู่แล้ว
ก็คือใช่ครับแต่ว่าผมเป็นคนที่เอาตรงๆคือผมไม่เป็นคนที่เข้าหาใครที่มีชื่อเสียงนะครับ
ก็เอาใครมาก่อนใครมาหลัง
ก็คือเราเอาตามกฎเกณฑ์ครับ
ครับ จะถามพี่หมอเลยครับตรงๆเลยว่าไม่ว่าทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จส่วนใหญ่เลยนะแล้วเขาเรียกว่าโด่งดังทั้งสิ้นพี่หมอมีแอบเรื่องมูเรื่องอะไรพวกนี้มีไหมครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระที่ผมแขวนติดตัวมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยนะครับผมแขวนพระขุนแผนผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมผมเนี่ยจะชอบบล็อกสองกับบล็อกรองพิมพ์เป็นพิเศษคำถามคือบางคนบอกเฮ้ยวงการเขานิยมเล่นบล็อกแรกกันใช่ไหม
อ่า
อ่าซึ่งถ้าคนเล่นสายปู่ทิมจะรู้ว่าผมมีเยอะมากผมเคยมีครอบครองตั้งแบบหลักร้อยองค์โดยเฉพาะบล็อกแรกแต่ผมพูดตรงๆว่าครอบครัวผมเนี่ยคุณลุงผมเป็นศิษย์เอกหลวงปู่ทิมเลยแล้วก็คุณพ่อผมบวชกับหลวงปู่ทิมมาแล้วลูกศิษย์หลวงปู่ทิมที่ผมรู้จักทุกคนเขาแขวนในบล็อกสองลองพิมพ์กันนะในแง่ของนักเล่นเขาเล่นบล็อกแรกกัน
ครับ ครับ อ่าเขาเรียกมูลค่า
ใช่ครับแต่ว่าพอเราไปเจอคนที่แบบเขาเจอหลวงปู่ทิมมาวงในอ่ะผมไม่เคยเห็นมีใครเขาแขวนกันเลยอ่ะซึ่งบางคนเขามีบล็อกแรกแต่เขาขายบล็อกแรกทิ้งหมดแต่เขาเลือกที่จะแขวนลองพิมพ์กับบล็อกสองอันนี้ศิษย์หลวงปู่เลยนะครับ
ครับ
คือคนที่ทันหลวงปู่ทิมเลยผมก็เลยศรัทธาในพระกุมารของพระกุมารมาโดยตลอดเวลาทำอะไรผมก็จะขอพระกุมารของพระกุมารเอางี้ผมขอพูดกับท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยแขวนพระมาหมดทั้งวงการแล้วไม่เคยมีพระอะไรเลยที่ผมยังไม่เคยแขวนเลยแต่สำหรับส่วนตัวผมขอสำหรับส่วนตัวผมนะ
ครับ
ผมว่าพระกุมารของพระกุมารเป็นพระที่เห็นผลดีที่สุดชนะเลิศเลยสำหรับส่วนตัวผม
แล้วการขอพรครับพี่หมอผมก็แอบรู้มาว่าพี่หมอก็มีบูชาองค์พ่อพอสมควรอะไรชักนำเข้าไปครับพี่หมอ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วผมก็แขวนองค์พ่ออยู่นะครับแต่ว่าเอิญเอิญวันนี้ผมแขวนพระพุทธสีหิงเนื้อแดงอันนี้ครับ
เนื้อแดงเนี่ยเขาว่าเป็นเนื้อประสบการณ์พี่หมอ
คือคืออย่างนี้ครับสีหิงเนี่ยองค์พ่อเน้นให้เป็นสีแดงเท่านั้นจริงๆแล้วนะครับสีแดงคือสีที่ดีที่สุดเพราะสีแดงเป็นสีมงคลแล้วสีที่เอามาทำเนี่ยสีโป๊รถยนต์ สีแดงเป็นสีโป๊รถยนต์เพราะว่าคำว่าโป๊เนี่ยมันแปลว่าเสริมเติมแต่งเสริมสิ่งที่บกพร่อง
อืม อื
คนแขวนแล้วดวงตกก็เหมือนได้ชีวิตใหม่เนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในตำราเลยนะ
ม ดวงดีก็เสริมขึ้นไป
เสริมขึ้นไปก็คือโป๊อะฮะเนี่ยก็คือเขาใช้สีโป๊
โอ้โห ผมเพิ่งรู้วันนี้
รถยนต์ครับ
เรื่องสีโป๊นะครับอ่า
ใช่ครับใช่ครับจริงๆต้องเรียนว่าผมมีแนวความคิดเกี่ยวองค์พ่อที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคือ
หมายความว่าเราศึกษามา
ใช่ครับ
เรารู้อีกทางหนึ่ง
คือจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยจะบอกว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยเป็นพระเจ้าศรีธรรมโศกราชบ้างพระเจ้าจันทรภานุบ้างใช่ไหมครับสำหรับผมผมคิดว่าไม่ใช่ทั้งคู่เลย
แล้วสำหรับพี่หมอคิดว่าเป็นใครครับ
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับถามว่าท่านคือใครผมเองเคยถามโกผ่องเหมือนกันคือคุยกับโกผ่องนะแกบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จริงๆครับว่าจตุคามรามเทพเนี่ยเกิดจากขุนพันธรักษ์เดชท่านเป็นคนพูดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้างบนที่เขียนอยู่ก็คือขัดตุคามด้วยซ้ำไม่ใช่จตุคามด้วยถูกไหมครับโอเคทีนี้ผมอธิบายอย่างนี้ครับจริงๆในความหมายของผมเนี่ยองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยไม่ใช่กษัตริย์หรอกท่านเป็นพระพรหมกับพระนารายณ์ครับมันคืออย่างนี้ครับคือผมอธิบายให้ฟังครับจริงๆแล้วคำว่าจตุคามเนี่ยจตุแปลว่าสี่คามะแปลว่าขอบเขตสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเราเรียนคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ของอินเดียโบราณนะเผอิญผมศึกษาคัมภีร์พระมนูศาสตร์แล้วก็คัมภีร์พระธรรมศาสตร์ด้วยนะครับจริงๆคามะเนี่ยมันหมายถึงขอบเขตเขตคามที่แบ่งโดยมหาสมุทรทั้งสี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยนะครับในยุคของอินเดียโบราณเนี่ยความเชื่อเขาเชื่อว่าโลกเนี้ยมันมีทิศทั้งสี่และมีมหาสมุทรทั้งสี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายคำว่าจตุคามคือผู้ที่ครอบครองโลกใบนี้ทั้งสี่ทิศเมื่อก่อนมันมีแค่เหนือใต้ออกตกแต่มันไม่มีตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกอันนี้เพิ่งมาทีหลัง
ขัดตุคามใช่ ใช่ครับ ครับ ครับผม อ่าคือทิศใหญ่ก็คือสี่
เท่านั้น ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพระพรหมจึงมีสีหน้าเพราะพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกพระพรหมเป็นผู้ทำให้โลกนี้เกิดขึ้นทรงสร้างมหาสมุทรทั้งสี่อันนี้อยู่ในคัมภีร์ฤคเวทนะครับซึ่งคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยเก่าแก่ถึงขนาด สามพัน ปีก่อนคริสตกาลนั่นหมายความว่าประมาณ
สามพันปี
ห้าพัน ปีที่แล้วอันนี้คือคัมภีร์ฤคเวทได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจตุคามก็คือพระพรหมซึ่งมีสี่มือสี่หน้าแต่บางตำราบอกมีห้าแล้วถูกเอาออกทีหลังจริงๆในฉบับคัมภีร์ฤคเวทจริงไม่มีครับพระพรหมท่านมีสี่ในการครอบครองทั้งสี่ทิศ
ห้าพัน ครับ
ครอบครองทั้งสี่มหาสมุทรครับส่วนรามเทพชัดเจนมากครับรามเทพเนี่ยรามะเนี่ยมาจากพระรามพระรามเนี่ยเป็นปางอวตารของพระนารายณ์เมื่อเป็นปางอวตารของพระนารายณ์ก็หมายความว่ารามเทพก็คือพระนารายณ์เทพแห่งพระนารายณ์เพราะฉะนั้นชื่อก็บอกชัดเจนว่าจตุคามเทพคือพระพรหมและพระนารายณ์ถ้าเป็นตรีมูรติจะมีสามองค์แต่อันเนี้ยจะเป็นปางที่มีสององค์คือตัดผู้ทำลายทิ้งไปมีแต่ผู้สร้างและผู้ดูแล
ครับผม ครับ
นี่คือจตุคามรามเทพเพราะงั้นองค์พ่อในความคิดของผมไม่ใช่บูรพกษัตริย์เลย
อืม ขนลุก ครับ
แล้วในความเป็นจริงครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับพระพรหมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่พระพรหมที่เราคนไทยนับถือกันนะครับ
อ่าฮะ
ในยุคโบราณไม่ใช่อย่างนั้นพระพรหมเนี่ยนะครับผมอธิบายอย่างนี้ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนายูดาห์ศาสนาพราหมณ์คือศาสนาเดียวกันเพราะฉะนั้นพระพรหมคือผู้สร้างโลกเป็นก๊อดครับ เพราะนั้นการแขวนองค์จตุคามรามเทพก็คือแขวนก๊อดเพราะฉะนั้นเนี่ยการนับถือองค์พ่อจตุคามรามเทพก็ไม่ต่างกับเรานึกถึงเยโฮวายาเวอัลเลาะห์เหมือนกัน
ก็คือ
อันนี้คือองค์เดียวกัน
พระเจ้าผู้สร้างโลก
เพราะคัมภีร์ของทุกๆคัมภีร์ที่พูดถึงพระเจ้าก็มีจุดเริ่มต้นมาจากฤคเวทของชาวอารยันนี่แหละครับ
อื
ครับนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ครับ
มโหวันนี้ลึกมากวันนี้ลึกมากครับ แล้วการขอพรครับพี่หมอ ผมอยากทราบเคล็ดลับส่วนตัว
สำหรับผมผมไม่ชอบท่องคาถาที่เป็นบาลีหรือเป็นสันสกฤตใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพูดเลย
พูดภาษาไทยเรานี่แหละ
คิดเลย
บอกกล่าว
พูดเสร็จคิดด้วยความรู้สึกของเราเลยเพราะอะไรครับเพราะต่อให้เราจะพูดด้วยบาลีเราจะพูดด้วยสันสกฤตเนี่ยความหมายมันก็เหมือนกับเราพูดนั่นแหละถูกไหมครับไม่ต่างเลยถูกไหมครับเพราะนั้นจิตเราที่มันสื่อถึงสิ่งเราต้องการตรงๆเนี่ยตั้งจิตให้มั่นและนึกถึงเลยและขอเลยอันเนี้ยผมคิดว่าได้ผลกว่าสวดด้วยซ้ำเพราะว่าเราเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ที่เราต้องการถูกไหมครับ
ใช่ครับ อืม ครับเราไม่ต้องไปแปลไม่ต้องอะไรเลย
โทษนะครับผมถามคุณคำเดียวคุณสวดคุณรู้ความหมายไหมถ้าเกิดคุณสวดคุณรู้ความหมายอย่างนั้นไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณสวดแล้วคุณไม่รู้ความหมายไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเพราะภาษาบาลีก็คือหนึ่งภาษาไม่ต่างกับภาษาแมวแต่ผมพูดตรงครับภาษาบาลีคือภาษาของประเทศศรีลังกาในยุคนั้น
ไม่รู้ ก็เหมือนเราได้ชุดความรู้จากจากศรีลังกามากกว่า
ถูกต้องครับ ก็คือเพราะนั้นคุณสวดก็คือคุณไม่ได้สวดภาษาพระเจ้าคุณสวดภาษาศรีลังกาเป็นภาษาที่ใช้ในศรีลังกาอย่างแพร่หลายแต่ภาษาบาลีในสมัยที่พระเจ้ายังมีชีวิตอยู่ไม่มีภาษาบาลีครับไม่มีบาลีมันมาจากคำว่าปาลิภาษาหมายถึงภาษาทางตำราภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาพูดและไม่เคยใช้จริงอยู่ในอินเดียในครั้งพุทธกาลด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ทีนี้เรากลับมาเรื่องของธุรกิจที่พี่หมอดำเนินอยู่ทุกวันนี้ นอกจากเรื่องออนไลน์ เรื่องพระเครื่องแล้วก็เรื่องเกม
ครับ บอร์ดเกมครับ
พี่หมอมีอะไรอีก
จริงๆแล้วผมทำหลายอย่างครับผมทำเกี่ยวกับเกี่ยวกับนาฬิกาบ้างอะไรเงี้ยฮะก็ซื้อนาฬิกามาเก็งกำไรบ้างขายต่อบ้างอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็มีแล้วก็เกี่ยวกับระบบ
ครับ
Audio Tech แล้วก็อาจจะมีสื่อเกี่ยวกับโทรทัศน์ก็มีบ้างแต่ว่าก็มีหลายอันที่เลิกไปแล้วก็มีเพราะว่ามันหมดเจนแล้วเราก็ต้องหาอะไรทำใหม่ๆนะครับ
อืม คือโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็ว
ใช่ครับสมัยก่อนทุกคนต้องพึ่งทีวีเนาะ
ใช่ครับ
ยุคนี้ทุกคนดังได้ด้วย TikTok ดังได้ด้วย
ใช่
YouTube ดังได้ด้วย Facebook นะครับผมว่ามัน
ครับในมือตัวเอง
ถูกต้องครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆแล้วการทำงานของผมผมไม่เคยยึดติดว่าตัวผมเป็นใครเราทำตัวแบบไม่มีตัวตนถ้าเราทำตัวแบบไม่มีตัวตนเราจะไม่มีหัวโขนเมื่อเราไม่มีหัวโขนเราจะไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะทำอะไรเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ อ่า มันไม่ต้องกลัวอะไรว่าง่าย
แต่ถ้าอะไรก็ตามที่บอกว่าอ๋อผมคือเต้ยเซียนพระ
ๆครับ
คุณจะไปทำรายการตลกจะไปทำรายการอะไรต่างๆคือคุณทำไม่ได้แล้วถูกไหมครับถ้าผมบอกตัวเองว่าเอ้ยผมคือกิจคอนเฟิร์มเป็นหมอดูต้องมีความน่าเชื่อถือ
มันเสียภาพเสียภาพ ครับ
งั้นผมทำอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมครับเพราะเรามีอัตราหัวโขนยึดอยู่นะครับ ครับ
ผมอยากให้หมอแนะนำสถานที่ที่คนเนี่ยจะมีทุกข์ก็ดีหรือว่าจะต้องการความสำเร็จความรักเงินทองอะไรเงี้ยพี่หมอมีสถานที่แนะนำแฟนๆไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะไปมูที่ไหน
ได้ครับจริงๆแล้วสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยนะครับสถานที่ที่ผมขอแล้วได้ทุกครั้งเลยเนี่ยนะคือเขาคิชกูฏ
เขาคิดจะ
ใช่ครับคือหลักการของผมเนี่ยคือผมจะเดินขึ้นจากข้างล่างเลยคือผมจะไม่นั่งรถเลยสักต่อหนึ่งนะครับคือขึ้นไปจนถึงบาทแล้วก็อธิษฐานขอให้สิ่งเราอยากได้เพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดินไปผ้าแดงเสร็จแล้วก็ลงมาขอซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็ลงนะครับเนี่ยผมทำทุกปีเลยแต่ช่วงโควิดเผอิญว่าไม่ได้ไปแต่ตลอดเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอปาฏิหาริย์กับเขาคิชกูฏเยอะมากอันนี้ต้องกราบเรียนนะครับว่าขออะไรก็สำเร็จทุกครั้งสำหรับส่วนตัวผมอันนี้ที่แรกครับส่วนที่ที่สองคือที่ผมแนะนำเนี่ยคือหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรเนี่ยผมถือว่าก็เป็นสถานที่ที่ขอได้ไว้รับจริงๆ
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือแนะนำเลยแล้วก็ที่ที่สามคือพระพรหมพระพรหมนี่แปลกมากเลยพระพรหมที่ไหนก็ได้พระพรหมจะเป็นศาลพระภูมิหรือพระพรหมอะไรก็ได้แค่ขอให้เป็นพระพรหมนะ
ถือเป็นรูปเหมือนท่าน
ขอได้สำเร็จแทบจะทุกอย่างครับสำหรับผมผมแนะนำสามที่
ครับ
นะครับ
ทีมงานครับพี่หมอมี
ครับ
mission มาท้าลองพี่หมอเป็นเรื่องของการทายตัวเลขท้ายบัตรประชาชนอ่าว่าเลขท้ายสองตัว
ครับ ครับ
ทายนิสัยทายความเป็นอยู่ทายรูปร่างลักษณะอะไรก็ได้ ให้มันรู้สึกว่าพอมันฟังปุ๊บตาลุกวาว
ครับ
<laughs> เริ่มจากคู่แรกนะครับพี่หมอเลขสองหนึ่งครับ
อันนี้คือเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนของใครคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก
ของใครคนหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับคือเลขท้ายบัตรประชาชนสองหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นเลขท้ายอันนี้ผมอธิบายให้ฟังคือตามหลักเลขศาสตร์เลยนะครับสองหนึ่งเป็นกำลังดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยมันหมายถึงคนที่จิตใจเนี่ยจะผูกพันกับเรื่องของความรักเรื่องของเงินอยู่ตลอดเวลาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผิดหวังด้านความรักมาแล้วประมาณสองครั้งแล้วสองหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงคนที่ถูกคนทรยศหักหลังถูกโกหกว่าอ่ะโทษนะแฟนมีกับแฟนก็ไปมีกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลอกเราว่ารักเราหรือมีคนมีเจ้าของมาหลอกเราอย่างเงี้ยว่าเอ้ยฉันจะเลิกกับแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ความหวังไปตลอดเวลาอันนี้คือสองหนึ่ง
ครับ ครับ
และเขาจะเป็นคนที่เลึกๆจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นด้านความรักมากนักต่อให้มีแฟนก็จะคิดเอ้คนนี้มันเป็นคู่กูจริงๆเปล่าวะเอ๊ะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นความแบบหวาดระแวงอยู่ในใจ
ก็มันเหมือนมีแผลอยู่
ถูกต้องครับอันนี้คืออิทธิพลสองหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่เกิดที่หนึ่งมาโตที่หนึ่งต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองอย่างนี้ครับอันนี้คือเลขสองหนึ่งต่อมาเลขห้าห้าฮะคือเลขห้าสิบห้าเนี่ยนะครับจะเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่คือดาวศุภเคราะห์เนี่ยมันจะทำให้คนที่มีเลขที่ห้าสิบห้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเนื้อเจ้าเนื้ออวบๆบางคนนี่ไม่อวบนะอ้วนเลย
โอ้โห <laughs>
นะฮะเป็นคนที่ลักษณะหน้าออกไปทางกึ่งกึ่งสี่เหลี่ยมนะครับฟันหน้าใหญ่
ฟันหนูเรานี่แหละ
ฟันหน้าใหญ่เลยนะครับแล้วคนคนนี้ครับภายนอกเป็นคนเข้มแข็ง
ครับ
แสดงออกไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นแต่ชอบร้องไห้คนเดียวเวลาอยู่คนเดียวเผลอๆจะอยู่คนเดียวไม่ได้ด้วยจะต้องหาคนคุยหาคนโทรอะไรเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะครับแล้วเสร็จไม่พอคนที่มีเลขห้าสองตัวนี้นะครับตำแหน่งลาภะเป็นอาทิตย์นั่นหมายความว่าครับเขาจะเป็นคนที่มีตำหนิไฝปานอยู่ในที่ลับโดยเฉพาะในกางเกงในอันนี้คือเลขห้าห้านะครับ
อ่า ครับ ครับ อ่ะผมนึกขึ้นได้เลขหนึ่ง
ครับ
ไอ้แปดห้าออกไปเลย
นี่ครับ ครับ
<laughs>
โอเคอย่างนี้ครับคือถ้าเกิดเป็นสามสิบหกเนี่ยนะครับจะเป็นดวงชะตาที่ในเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเหมือนลำบากจะต้องแบบผ่านการแบบโอ้โหดิ้นรนฝ่าฟันเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จในตอนท้ายอันนี้ถือว่าดีมากๆเพราะเลขสามสิบหกเป็นเลขคู่มิตรและเป็นเลขเกี่ยวพันกับเรื่องเสน่ห์ด้วยง่ายๆคือสามสิบหกผมคิดว่าในอนาคตที่ไม่มีความลำบากและเป็นคนที่ใจลึกๆเจ้าชู้ เป็นคนเจ้าชู้จริงๆ
มึง มึง <laughs>
ก็เป็นคนเจ้าชู้จริงๆภายนอกอาจจะแสดงเหมือนคนเงียบๆแต่แดกเรียบนะอันนี้พูด จริงๆอันนี้คือแดกเรียบเลยนะครับ
แต่เราไม่บอกนะว่าใคร
ผมไม่รู้แต่ว่าเงียบๆแบบกินเรียบอันนี้พูดตรงๆนะครับแต่เป็นข้อดีคือเป็นคนที่ใครก็ตามที่พูดคุยด้วยเขาจะหลงเสน่ห์เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในทางคำพูดเป็นคนที่เรียกได้ว่าสุขเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับสื่อสวยงามความบันเทิงการอัดคลิปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุขสามกับสุขหนุนความสำเร็จนั่นหมายความว่าถ้าเขาทำเกี่ยวข้องกับพวก YouTube TikTok อะไรเงี้ยมันจะดีมากจะดีมากและสามหกรวมกันเป็นเก้าคนที่จะเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังหรือต่อไปจะไปเกี่ยวข้องกับพวกของมูเตลูหมอดูครับนี่ชัดเจนมากๆสามหกครับผม
อื้อหือ ตบมือสิรออะไรอ่ะ <laughs> complete ไหม แต่สามหกยังไม่ได้บอกนะว่าใคร เป็นแฟนพี่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะรบกวนพี่หมอครับ
ครับ ครับ
อาจจะพาเดินดูบริเวณนิดนึงว่าที่เนี่ยวันนี้บอร์ดเกมเลเซอร์เกมเนี่ย
ครับ
มีของอะไรบ้างที่จะชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
วันนี้ต้องรบกวนพี่หมอนะ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
Dungeon Twenty-Four ครับคือจริง Dungeon จะเป็นความหมายคำว่าถ้ำยี่สิบสี่ก็คือเป็นเลขมงคลด้วยแล้วก็หมายถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะตอนแรกก่อนเกิดโควิดนะเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้มีปิด
ตอนนี้ปิดตอนเที่ยงคืน
อ๋อ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราดูด้านในกัน
ครับเชิญครับ ซึ่งกิจการหลักๆครับคุณเต้ยก็จะมีอยู่ สอง อย่างนะครับหลักๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นเลเซอร์เกมฝั่งนี้ก็จะเป็นบอร์ดเกมซึ่งบอร์ดเกมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเกมกระดานนะครับเป็นเกมเหมือนกับอย่างเช่นเกมเศรษฐีเนี่ยก็ถือเป็นบอร์ดเกมชนิดหนึ่งนะครับหมากรุกหมากฮอตก็เป็น
ครับ อืม ก็เป็นบอร์ดเกม
อ่าอันหนึ่งเหมือนกันครับแม้แต่ที่เรียกว่า Scrabble เนี่ยก็ถือเป็นบอร์ดเกมเหมือนกันนะครับซึ่งเกมจริงๆแล้วบอร์ดเกมเนี่ยมีเกมมากมายเลยครับมีแบบเป็นพันๆเกมเป็นหมื่นๆเกมเลยนะครับของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นบอร์ดเกมแล้วก็มีคาเฟ่มีอาหารด้วยเราก็ยังขายบอร์ดเกมด้วยซึ่งเราก็เป็นบริษัทที่นำเข้านะครับมาขายเกมกล่องนะครับอ่าจากแบบจากทั่วทุกมุมโลกก็เป็นแบบ
อ๋อ ครับ อื ม ครับ
distributor เนี่ยฮะก็จะมีคนมาเล่นนะครับอยู่ตลอดเวลาทีเดียวนะครับ
อืม ครับปิดเที่ยงคืนเลย
ปิดเที่ยงคืนครับแต่บางทีอาจจะเกินด้วยซ้ำบางทีอาจจะตีหนึ่งตีสองก็มีสำหรับถ้าเกิดลูกค้าเขายังไม่กลับนะครับ
อ๋อ
ครับ ก็ในส่วนนี้ครับคุณเต้ยก็เป็นส่วนของเลเซอร์เกมนะครับก็จะมีอุปกรณ์ประมาณสัก
ครับ
สี่สิบห้าสิบ คนที่สามารถเล่นพร้อมกันได้นะครับระบบก็จะง่ายครับก็เราใส่ที่คาดหัวพอเรายิงเข้าไปเนี่ยฮะ เนี่ยมันก็จะสั่นเนี่ยนะครับอ่าอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยฮะสมมุติว่าเรายิงเข้าไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือจริงแล้วแบบว่าปืนคือจริงปืนก็จะสั่นด้วย
อ๋อ ครับ
อ่า
อ๋อแต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อกัน
ใช่ครับเสร็จแล้วหัวก็จะสั่นอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็จะมีด่านครับมีเขาวงกตอ่ะเดี๋ยวเชิญเข้ามาดูข้างในก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับผม นี่ลงทุนสูงเหมือนกันนะพี่หมอผมว่าประมาณนึงนะ
ก็ ก็แบบว่าก็นิดนึงครับเนี่ยฮะก็เนี่ยครับก็จะเป็นฉากนะครับทำมานะครับก็หกปีแล้วครับอันนี้ก็เปิดกิจการมาหกปีครับก็ประมาณสักลงทุนไปประมาณน่าจะต้องมีสัก
<laughs> หกปีแล้วเหรอครับ
สามสิบสี่สิบ ล้านได้สำหรับที่นี่นะครับทั้งหมดครับ
ครับ เฉพาะเฉพาะเลเซอร์เหรอครับ
ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยครับ
อ๋อ ที่
คือทั้งหมด
แมนชั่นเซเว่นนี่เลยใช่ไหมครับ
ที่ลงเงินไปประมาณ สี่สิบ ล้านได้ครับเพราะว่าปืนมันจะเป็นปืนแบบเหมือนกับปืนจริงอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับอันนี้คือเป็นปืนที่สามารถนำมาเล่นได้หมดทุกกระบอกเลยครับผมก็จะให้ความสมจริงคือเหมือนบีบีกันเพียงแต่มันอาจจะไม่เจ็บแต่ง่ายๆมันโกงไม่ได้มันยิงโดนปุ๊บมันก็
ครับครับ อือหือ ตาย
มันก็ตัดการทำงานของปืนเลยนะครับ
ครับ
ท่านใดมาก็มาเล่นได้นะครับที่ยกผู้หญิงเลเซอร์เกมนะรัชดาสิบสี่ครับท่านละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
ครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ